สวนกระแสดราม่า เอ้ ชุติมาทำศัลยกรรมชุดใหญ่ 5 จุด 9 วันสวยทันใจรับงานได้ทันที กลายเป็นประเด็นร้อนแรงเลยทีเดียวสำหรับกรณีดาราไปทำศัลยกรรมจนเกิดกระแสดราม่าทำเอาดาราคนอื่นๆที่คิดจะทำศัลยกรรมถึงกับสยอง กลัวจะโดนดึงจนเป็นหน้าเปลี่ยน ตาชี้ต้องพักงาน ขาดรายได้ แต่เอ้ ชุติมา นางสาวไทย ดารานักแสดงที่ผ่านการทำศัลยกรรมชุดใหญ่ผ่าตัดถึง 5 จุด ทั้งดึงหน้าดึงคอ เติมไขมันเปลือกตาและร่องน้ำตาจมูกและเสริมคาง เรียกว่าจัดหนักจัดเต็ม แต่แค่ 9 วันเจ้าตัวก็ออกไปทำงานใช้ชีวิตได้ตามปกติ สามารถรับงานได้ทันที สวยไวทันใจทำเอาใครๆเห็นก็ร้องว้าว ต่างถามกันยกใหญ่ว่าเอ้ ชุติมาไปทำศัลยกรรมที่ไหนช่วยบอกบุญที เรียกว่าเอกลายเป็นไอดอลของการดึงหน้าไปเรียบร้อยแล้ว เพราะนอกจากจะลดวัยอ่อนเยาว์แล้ว ยังบวมน้อยและฟื้นตัวเร็วมาก โดยเจ้าตัวได้ทำศัลยกรรมกับโรงพยาบาลตกแต่งเฉพาะทาง โดยทำกับคุณหมอศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางผู้เชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดศัลยกรรมดึงหน้า พอทำออกมาก็ชอบมาก หน้าเราตึงกระชับ เรียววีเชฟไปเลย คุณหมอสมบูรณ์เก่งมาก ดึงหน้าตึงยกกระชับใบหน้าเก็บซ่อนรอยแผลบริเวณหน้าและหูหลัง แล้วก็ดึงคอด้วย ไม่เห็นรอยแผลเป็นเลย ตอนนี้คอตึงหน้าตึงเป๊ะ ร่องน้ำหมากไม่มีออกทีวีสบายเลยค่ะ มองหน้าตัวเองตอนนี้แล้วชอบมากเด็กลงไป 10 ปีเลยทีเดียว